Good afternoon Bangkok สวัสดีรอบบ่ายอีกรอบนะคะ จากดาวอังคารอ่ะวันนี้หยุดจวดซะหน่อย เอาอีกนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะใส่อีหมอยหีโกนเนาะอีเฒ่าอีเฒ่าบ่รู้จักความอีเฒ่า อีเฒ่าสะแตกหลาย อีเฒ่าหีคันหีเขี้ยว รู้จักแต่บอกแต่สอนคนอื่นเฮ้ยเฒ่าแบบมึงเด้ออีหมอยเด้อมันเป็นวัยที่ว่าต้องไปอยู่ ไปวัดไปวาเด้ออีสันดาน อันคันคนด่าน่ะบ่ต้องไปเครียดดอก เพราะว่าเขาเว้าถูกเบิด เฒ่าสิตายบัดทีนี้เพิ่นดีแต่รู้จักสอนผู้อื่นเพิ่นคำว่าคำกลอนคำหยังน่ะสูเว้าเข้ามาน่ะมันเข้าตัวสูเบิดเลยมึงเว้าใส่ลูกมึงบ่ทำเป็นมาเอาคำกลอนคำหยังมาสอนเขาเอิ้นสุภาษิตอีควายบักลูกเขยอั่นปากส่ำมาแจนั่นก็บ่รู้จักบ่รู้จักหีจักแตดรู้จักแต่สอย รู้จักแต่สะแตก รู้จักแต่เว้า อันซำแลซำแลมเฮ้ยซุมบ้าบ่พอบาท เบิ่งมันเพิ่นข้ามมาหาลูกเพิ่นบัดนี้บ่สมมันราคาคุยแท้อีหมากุย มึงคือประสาไก่ตัวเดียว ไก่ย่างตัวเดียวบ่มีปัญญาซื้อให้แม่ ให้แม่ซื้อไปซะแตก ให้แม่ซื้อซะแตกเอง บาดนี้อีเฒ่านี่ก็ซื้อหอบไปให้บักลูกชายอันหำทองคำบักลูกชายค่อยเสียกนั่นเพิ่นนั่นบักฮีกับเพิ่นนั่นมันบ่ได้คิดฮอดมึงดอกอีหมอย มันสิไปคิดฮอดหยัง มันบ่มีผู้หามันสะแตกมึงเข้าใจบ่เออ มันบ่มีผู้หามันสะแตก มันบ่มีผู้นึ่งข้าวนึ่งน้ำมันสะแตก มันบ่มีผู้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้มันสะแตก มันคิดฮอดเงินมึงหั้นล่ะ มันคิดฮอดคันแม่มันอยู่มันบ่ได้เฮ็ดหยัง เออ มึงอย่ามาเว้าว่าลูกชายมึงดูลูกชายมึงมันถ้ามันดีดอีควายเออคันมันดูมันมันมันต้องบุญไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้มึงอยู่พู้นอีสันดานมึงบ่ต้องมาเว้า แล้วอย่ามาตอแหลว่า อันแม่หมอยบ่อยากอยู่นำไผบ่อยากตายใส่เรือนไผสิตายใส่เรือนเจ้าของบ่อยากอยู่นำลูกนำเต้า มึงอย่ามาตอแหลพ่อแม่เด้อกูสิบอกให้คนเป็นพ่อเป็นแม่เฒ่ามาเพิ่นก็อยากอยู่เป็นบุญของเพิ่นอยากอยู่นำลูกนำเต้า ให้ลูกให้เต้ามาตุ้มมาหอมมาเบิ่งมาแยงฝากฝีฝากไข่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอีควายแต่ว่ามึงรู้ตัวเองดีว่า ลูกแต่ละโตมึงน่ะ มันอาศัยบ่ได้มันฝากฝีฝากไข่บ่ได้ลำพังมันก็สิเอาโตบ่รอดอยู่ มันบ่มีปัญญาเลี้ยงมึงอีควายอย่าให้เว้าคักหลายเออ มึงอย่ามาหาต่อลบต่อแหลเถาะ คันแม่นว่าลูกมึงปกติคือชาวบ้านคนอื่นทั่วไปเด้อ ที่ว่าสามารถเบิ่งแยงมึงได้ สามารถฝากฝีฝากไข้มึงได้ มึงเป็นหยังสิบ่อยากอยู่ มึงก็รู้ว่าลูกมึงเป็นสันดานหมา อีอันนั้นก็แม่นสูอยู่นำกันสูก็อยู่บ่ได้ สูกัดกันคือหมา มันบ่แม่นวิสัยของคนทั่วไป แม่ลูกทั่วไปเด้อ กูสิบอกให้ ถ้าปกติสำหรับสู แต่มันบ่ปกติสำหรับพวกกู อีควายเด้อ อีควายเฒ่า ออกมาหอนอีก ลูกมึงคือกัน อีคก มึงอย่าฟ้าวตายเด้อ อีควาย หา อีควายตู้ ยามแม่มึงอยู่ อีหมอยหีโกน อีเฒ่าอยู่ มึงคือแวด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  มึงคือปากกล้าขาแข็งแท้ อีสันดาน ฮะ เว้าหยังเกาะ บ่รู้สึกว่าเจ้าของผิดแม่นบ่ มึงก็รอเบิ่งดูตอนต่อไปเด้อ เวรกรรมมัน เวรกรรมนำทันมึงเสมอล่ะ กรรมสิตามสนอง ตามสนองมึงซุมื้อละซุมื้อ มึงก็สแต็กข้าวบ่ได้ กินนอนบ่หลับดอก แต่ว่าชีวิตสูมันต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ คันสูบ่หามายกมือพะวอพะวอ สูก็บ่มีสแต็ก บาดทีนี้ เพิ่นเว้าหยังก่อล่ะ เพิ่นว่าสิไปอยู่ลาวไปหยัง เที่ยวไปหาแม่เพิ่นสงกรานต์ โอ๊ย แล้วแต่หัวปอดสูไปไส บ่มีผู้ใดเขาคิดฮอดสูดอก มึงนี่ กูคือได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าอีหนองในมันสิออกรถว่าติ ป๊าย มึงสิรับได้อยู่บ่ มึงสิทำใจได้อยู่บ่ อีคก มึงสิบ่ผูกคอตายใต้ต้นบักม่วงก่อนบ่ หา อีควาย มึงน่ะมันอิจฉาน้องมึงสิตาย มึงเข้าใจบ่ กูได้ยินว่าคือจั่งว่าอีหมอยหี เฉพาะอีหมอยหีโกนมันหน้ายากเนาะ สูไปสแต็กข้าวนำกัน ไปลงคลิป สิไปส่งกันแม่ก็ โอ๊ย จักแม่นหยังมุ่นอุ้ยปุ้ย จักว่าอีลิงกัง จักว่าหน้าบูดหน้าเน่า จักว่าสิขบหัวกันอยู่ในกล้องนั่น สูซะแม่นเป็นฮ้ายคักเนาะ เอ้ย ซุมปอบสูเอ้ย คือได้ยินว่าอีหมอยหีโกนผ่อนที่มึงสองงวดแล้วบ่ อีควาย อีขี้ทุกข์